เลย เป็นไงเก๋ เห็นครั้งแรก
ເຂົາສະຫຼັກໄວ້ຫຼາຍ ແບບຢູ່ເກມກໍຄືວ່າເຫັນບໍ່?
ฮะ?
ເກມ.
ເກມ ຈັກ
ເກມແບບເຂົາ
เฮ้ย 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 ตกใจจริง เฮ้ย
ຄືອີ່ຫຼີ
เฮ้ย ห้ามขึ้น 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 โอ้ย โอ้โห
ຄັນມາສອງຄົນນີ້ແລ່ນໜີແລ້ວນີ້
ແລ່ນໜີແລ້ວใช่ปะ
ຄັນມາສອງຄົນ ແຕງອ່ອນກັບເກສອນນີ້ ເກສອນແລ່ນໜີແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ມັນເປັນຕາຢ້ານເນາະ.
โอ้โห
ຄືຊິແບວເຮົາ
ไม่ คือเอาจริงๆ นะ ตอนมาเห็นตอนแรกอะ คิดว่ามันสิบ่ คิดว่ามันสิ
น้อยๆ
สิบ่อัน
สิบ่ใหญ่ปານນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ໝາຍເຖິງແບບຊິແຄ່ແບບນີ້ຊື່ໆ ຄິດວ່າມັນຊິແບບບໍ່ອອກມານະ ພໍເຫັນແບບນີ້ແລ້ວก็แบบตกใจนะ เอ้า แล้วเมื่อไหร่จะเข้า เมื่อไหร่จะเข้า <laughs>
อยากเห็น เขาจะเป็นทหารองครักษ์พระรามไง พระรามนอนอยู่ เขาใช้ปากอมทั้งศาลาไว้
อ๋อ อุ้ย นี่ไง เข้าแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ย
ว้าว ทุกคน
เฮ้ย <laughs> อ๋อ จะมีแบบเป็นเหล็กเป็นอย่างเงี้ย โอ้
ອັນນີ້ພະລາມນອນຢູ່ບ່ອນ
ข้างในปาก อ๋อ นอนอยู่ข้างในปาก ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ.
ດຽວກ່ອນ ເອົາໃໝ່. ຮະ? ດຽວກ່ອນ ເພື່ອຕັດເພື່ອຫຍັງດີ ເອົາຫຍັງ?
ช็อตฟีลหนูตลอดจ้า <laughs> โอเค ได้แล้วเนาะ ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຕງອ່ອນສາວລາວຈ້າ. ແລ້ວວັນນີ້ກໍຄືມາກັບອ້າຍໂບເນາະຈ້າ. ສະບາຍດີຈ້າອ້າຍໂບ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ສະບາຍດີ FC ນ້ອງແຕງອ່ອນເດ້.
ใช่ วันนี้คือมาในแบบชุดลาวเต็มตัวเลยจ้า
โอ้ย ເສື້ອຜ້າໜ້າຜົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ່ ມາແບບ สไตล์
แต่ว่า เสียดายอะ เสียดาย อันที่จริงอะ หนูอะซื้อรองเท้ามาแล้ว แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ มันเจ็บ ก็เลยรองเท้าอยู่ทาง หนูก็เลยใส่อันนี้ไปเนาะ เฮ้ย เก๋ นี่มีสาวเก๋ด้วยนะ ສະບາຍດີສາວເก๋
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເອີ ສະບາຍດີ
ເປັນມື້ທຳອິດທີ່ເຮົາມາພົບກັນ.
เฮ้ย นี่จ้า นี่คือแบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ที่แบบว่าได้มาเห็นกันนะ อันนี้ก็คือแบบว่าเห็นออกในช่องอ้ายโบก็ เฮ้ย นางน่ารักດີຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຂອບໃຈ. ຈ້າ ແຕ່ວ່າກໍໜ້າຮັກແຮງ.
ໂອ້ຍ
ຂອບໃຈຈ້າ. ເກັ່ງແຮງທຸກຄົນ.
ເວົ້າເກັ່ງແຮງ.
ເວົ້າເກັ່ງ.
แล้วก็ขอบใจแบบเพื่อนหมวดทองมากๆ เลยนะ ที่ให้อันยืมชุดลาวเนาะ ซึ่งแบบนางใจดี แถมยังแบบว่าส่งมาให้ฟรีด้วย ต้องขอบคุณมากๆ แล้วซึ่งตอนเนี้ย เฮ้ย สาระ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เรื่องโขน ເຮີ້ຍ ອ້າຍຮູ້ຈັກບໍ່? ເພາະວ່າໜູກໍບໍ່ເຄີຍຮູ້ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ທີ່ຈິງແລ້ວອ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ນະ ສິ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ ເຮົາຕ້ອງມາຮຽນຮູ້ນະ. ກໍຄືສູນຮຽນຮູ້ເລື່ອງໂຂນນະ ຖ້າເບິ່ງຕາມເນັດ ຫຼືວ່າຕາມຄລິບວິດີໂອທີ່ເຮົາໄດ້ເບິ່ງ ກໍຈະເປັນສິ່ງທີ່ອະລັງການເນາະ ຈະມີຕົວລະຄອນທີ່ເພິ່ນອາດຈະຈິນຕະນາການຂຶ້ນມາເດ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເລື່ອງລາມະກຽນເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຫະນຸມານ ເຄີຍເຫັນບໍ່ຫະນຸມານ?
ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ນະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ?
ເຄີຍເຫັນ.
แต่หนูเคยเห็นแต่อยู่ในหนังอะ ในละคร
ในหนัง
ນັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະໄດ້ເຫັນຢູ່ຂ້າງໃນນີ້ນະ ກໍເປັນສິ່ງທີ່ອະລັງການເລີຍທີດຽວເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມກໍຖືວ່າຈະໄດ້ຊົມໄປພ້ອມໆກັນກັບນ້ອງແຕງອ່ອນ ແລະກໍນ້ອງເກ
ນະ. อันนี้อยากให้เล่าว่าตื่นเต้นไหม อันที่จะได้แบบว่ามาอยุธยาเนี่ย ตื่นเต้นไหม
ສຸດຍອດເລີຍທຸກຄົນ. <laughs> ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ຕີ 3 ພຸ້ນ ຈັກຕື່ນເຕັ້ນບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນ ນອນຕັ້ງແຕ່ 10 ໂມງ ກີ້ແບບອັນ ວ່າຊິຕື່ນໃຫ້ມັນທັນເນາະ ຕື່ນພັດກາຍທັນອີກ
ກາຍທັນ
<laughs> ຈົນວ່າຕື່ນແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຈ້ງອີກທຸກຄົນເອີຍ ຖ້າຈົນວ່າມີແຈ້ງຈັກເທື່ອ ກໍພະຍາຍາມນອນໃຫ້ຫຼັບ ແລ້ວກໍຕື່ນມາ ແລ້ວກໍຈັ່ງກຽມເຄື່ອງກຽມຂອງມາພ້ອມກັບອ້າຍໆກັບສາວແຕງອ່ອນເພິ່ນ.
โอเค <laughs> โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าข้างในมันคือมีหยังแน่ ตัวหนูเองก็คือบ่เคยมา ก็คือตื่นเต้นมาก ตัวหนูอะคือแบบ โอ้ ตั้งตลอดทางคือแบบตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ แบบหัวใจก็เต้นตึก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 
ກະດຸມເສື້ອຈະຫຼຸດແລ້ວ
กระดุมเสื้อจะหลุดแล้ว
ແບບໃສ່ກະດຸມນີ້ນະ ກະດຸມເສື້ອນີ້ນະ ຄວາມຊິຫຼຸດດອນອອກມາແລ້ວທຸກຄົນ ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນນະ.
ความตื่นเต้นใช่ปะ
ມັນຊິດອນອອກມາເລີຍ
ມັນຊິດອນອອກມາເລີຍເດ້. ซึ่งอันตรงข้ามกันมากเลยนะ คนนี้แบบตื่นเต้นนี่พูดไม่หยุด ในรถคือพูดบ่เซาเลย แต่คนนี้อะตื่นเต้นนี่เงียบ
ງຽບທຸກຄົນ ເມົາລົດ ກໍແບບກິນຢາມາເມັດໜຶ່ງເນາະ ກິນຢາແກ້ເມົາລົດມາເມັດໜຶ່ງ ກະພໍດີມາກໍມັນຈະນອນແນ່.
โอเคจ้ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะจ้า ไป โอ้ นี่เลยจ้า แบบมาแบบเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เขาอ่านว่าอะไรอะ โอ้ กลุ่มอะไรเนี่ย อ่านบ่เป็นอะ <laughs> กลุ่มคานุม อ่านบ่เป็น อันนี้หนูอ่านบ่เป็นเนาะ <laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบทางเข้าเนาะ ศูนย์เรียนรู้เรื่องโขน นี่ก็คือเฮาสิได้มาเรียนรู้เรื่องโขนเนาะ มื้อนี้คือแบบว่าหนูก็ตื่นเต้นมากๆเลย คือแบบว่าบ่เคยมา อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบจะมีค่าเข้าด้วยนะ น่าจะประมาณ 150 บาทนี่แหละจ้ะทุกคน โอเค นี่ก็เจอไอโบด้วยจ้า
โอ้โห
พูดดังๆ เฮ้ย เสียงดังไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตรงนี้ก่อน อุ้ย นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะแบบมีประวัติที่เขาจะบอกเนาะ ก็จะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบภาษาไทย แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอ้ คือสวยงามมาก โอเค ขึ้นลิฟต์แล้ว บ่ถอดเกิบอีกบ่
ວັນນີ້ບໍ່ຖອດແລ້ວ ວັນນີ້
ມື້ນີ້ບໍ່ຖອດແລ້ວใช่ไหม นี่ก็คือแบบมากับแบบว่า นี่ก็คือแบบเป็นพี่ๆเนาะ เป็นแบบว่าเป็นพี่ FC เนาะ เป็นไกด์ในการนำทาง ตอนนี้ก็คือแบบ เอ้ย ขอบคุณพี่ๆ อ้าว ไม่มีใครเข้าไป <laughs> ไม่ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม ไม่ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม วันนี้ไม่ต้องถอดละ ไป เดี๋ยวเราตื่นเต้น เฮ้ย เดี๋ยวมัน
ทางออกนี่จะอลังการเลยนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวมันจะวึบนะเก๋ เดี๋ยวมันจะวึบนะ
อาจจะไม่อลังการ แต่ว่ามันดูแบบ
อุ้ย เปิดแฟลช
เปิดแฟลช
ใช่
เปิดไฟ
ตอนนี้ก็คือแบบอยู่ใน นี่ ไหนขอดูทางออกสิ โอ้โห เฮ้ย ลิฟต์ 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 ระวัง ระวัง
ลิฟต์เองค่ะ
ตาสวยมาก
เป็นไง อลังการบ่
โอ้โห
ออกมาแล้วถ่าย
โอ้โห สุดยอด โอ้โห อลังการมากเลย อันนี้เขาเรียกอีหยังเนาะ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่ไง มันก็ทางตรงนี้มันก็จะมีเนาะทุกคน มันก็จะมีบอกประวัติ เอ้ย ประติมากรรมนารายณ์ อะไรเนี่ย ทรง เอ้ย หนูอ่านบ่เป็นอะ <laughs> นี่ก็คืออ่านไปตามนี้แล้วนะ
ประติมากรได้แรงบันดาลใจจากภาพลายเส้น
ประติมากรรม
ประติมากรรมไม่ใช่เหรอ
บ่แม่น
พระครุฑพ่าห์ องค์กลาง ฝีพระหัตถ์
โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ คือแบบลวดลายทุกคน โอ้ แล้วตรงข้างล่าง อ๋อ จะเป็น อันนี้เขาเรียกครุฑใช่ไหม ครุฑ ครุฑกับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบพญานาค โอ้ อ๋อ ครุฑ อุ้ย ตรงเท้านี่ก็จะเป็นแบบว่า เอ้ย แสดงว่าทำไมแบบ ครุฑแบบ เออ ใช่ ครุฑ เอ้ย อันนี้สามารถจับได้ไหมเนี่ย บ่ฮู้คือกัน อ๋อ อุ้ย หนูสงสัยมากเลยว่า อันนี้คือแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ พญานาคแบบครุฑเหยียบตรงพญานาคเนี่ยนะ ความหมายคือหยัง อ๋อ นี่ขี่เลย
จะไม่ค่อยถูกกัน
อ้าวเหรอ เหรอคะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ คือแบบครุฑกับพญานาคจะบ่ค่อยถูกกัน อ๋อ โอ้ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ อ้าว แล้วตอนนี้เราจะไปไหนก่อนไอโบ
ก็ต้องไปตามลูกศร
อ๋อ ไปตามลูกศร โอเค เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะมาทางนี้กันเลยนะคะพี่ๆ ทางนี้ก็จะเป็น นี่เลยจ้ะ โอ้ บรรยากาศคือแบบดีมาก โอ้ นี่ก็จะเป็นแบบว่าครุฑเนาะ อันนี้ออกเสียงบ่ฮู้คือกัน แต่หนูออกเสียงภาษาลาวก็แล้วกันเนาะ ครุฑเนาะ อันนี้ อ๋อ นี่ไง หนุมาน โอ้ หนูก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะพี่ๆ อันนี้ตัวหนูแบบตื่นเต้น หนูก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ก็เลยแบบลองมาเรียนรู้ด้วยกัน แล้วตรงข้างๆ เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นแม่น้ำเนี่ย ที่จริงน่าจะเป็นคลองไหม เขาเรียกคลอง เพราะว่าเขาขุดสระ เออ นี่แหละเนาะ นี่
เดี๋ยวรอก่อน
รอ อู้ หนูขอเข้ามาก่อนนะ อ๋อ ก็จะเป็นแบบการแสดงแบบนี้
ใช่
สามารถแบบถ่ายคลิปได้ใช่ไหมคะ
ถ่ายได้แต่ห้ามไลฟ์สด
ห้ามไลฟ์สด เราไม่ได้ไลฟ์สด เราถ่ายคลิปได้เนาะ อ๋อ แสดงว่าได้ หนูก็ตกใจเหมือน <laughs> ตกใจเหมือน
คือทักพี่ว่าเขาได้ดูคลิป พี่เคยมาครั้งหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่จะได้ อ๋อ
พี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่
เราต้องแท็ก
ใช่ มาสองคน
อ๋อ
สองคนนี่คนเดียวกันไหม
ล่าสุดแซวกันแล้วหนึ่ง ล่าสุดแซวกันแล้วหนึ่ง ไป นี่ตรงข้างหน้าก็จะมีแบบประวัติบอกเนาะ
ไปแล้วก็มีคนสนใจ
นี่จ้ะ อ๋อ โอ้ นี่ตรงนี้ก็จะแบบเป็นแบบนี้เนาะ การจัดแสดงโขนไม่ใช่เรื่องง่าย คณะครูผู้เชี่ยวชาญการโขน ศิลปินแห่งชาติ ผู้แสดงและจัดการการแสดงต่างก็ทุ่มฝีมือ อ๋อ นี่คือแบบ โห สุดยอดมากเลยเนาะ นี่เลยจ้ะ ก็จะเป็น โอ้ อันนี้คืออะไรคะ
คือหัวโขน หัวโขนเอาไว้สวมเวลาเล่น
หัวโขน
ใช่ คนเล่นต้องสวมหัวโขน นี่ก็เลยคือหัวโขน ข้างในจะเป็นกลวย เอามาสวมก็จะเป็นหน้า
อ๋อ แต่ว่าก่อนที่เราจะสวมเราต้องแบบไหว้ ไหว้ครู อ๋อ แล้วถ้าคนธรรมดานี่สามารถจับได้ไหมคะ
จับได้
จับได้
แต่ว่าใส่
ใส่ก็คือใส่ต้องมีครูไหว้ อ๋อ โอ้ นี่คือเป็นความรู้ใหม่ของหนูเลยนะคะเนี่ย โอ้ อันนี้ อ๋อ ยังไม่ได้จัดแสดงใช่ไหมคะ
คือเรา
5 นาที
ชมเรื่องราวนะฮะ
อ๋อ โอเค ได้ โอ้
อันนี้คือเป็น
นี่ก็เขาจะฉายให้ดูนะคะพี่ๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบเรื่องราวต่างๆ ที่ความเป็นมาของโขน อุ้ย นี่ก็คือแบบความเป็นมาของโขนเนาะ โขนเป็นวรรณกรรมไทยที่มีประวัติศาสตร์ความหมายอันยาวนาน จากหลักฐาน อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแบบเขาแสดงเนาะ ว่าเขาจะเล่าเรียนรู้อย่างเงี้ย หนูก็ นี่ก็เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายไว้แล้วค่อยไปอ่านทีหลังนะคะ ถ้าหนูอ่านตรงเนี้ยก็คือคลิปมันอาจจะยาวไป มันอาจจะดูน่าเบื่อเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็จะถ่ายแบบนี้ให้ดู โอ้ สุดยอดมาก อันนี้ก็คือรออีกประมาณ 5 นาทีนะคะ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เป็นที่กล่าวขานและชื่นชอบของผู้ชมในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมา มีการแสดงมาแล้วเจ็ดตอน มีรอบการแสดงกว่า 200 รอบ และมีผู้ชมหลายแสนคน
ເບິ່ງໜັງຜີອັນນີ້ເປັນຕາຄັກເນາະ.
ນີ້ໜັງຜີແລ້ວນີ້. ໂອ້
สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เป็นที่กล่าวขานและชื่นชอบของผู้ชมในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมา มีการแสดงมาแล้วเจ็ดตอน มีรอบการแสดงกว่า 200 รอบ และมีผู้ชมหลายแสนคน
ເບິ່ງໜັງຜີອັນນີ້ເປັນຕາຄັກເນາະ.
ນີ້ໜັງຜີແລ້ວນີ້. ເກັ່ງ.
ໂອ້ ເຫັນຢູ່ໃນໂທລະທັດນະ.
ເຫັນຄືກັນ.
ເຂົາຊິສົມແບບອັນຄ້າຍໆ ເຂົາຮ້ອງແບບນາງສະດາເນາະ. ອັນຄືອັນນັ້ນຫາ ເຂົາຮ້ອງໂຂນ.
ถ่ายทอดทักษะศิลปะการแสด
ຫຼາຍ
เคี่ยวกรำฝึกฝนกันเป็นแรมปี
เนาะ
กว่าการแสดงโขนชุดหนึ่งชุดหนึ่งจะปรากฏแก่สายตาผู้ชมได้อย่างอลังการ
อลังการมากเลยเนาะ
การแสดงโขนต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์
ໂອ້ ໝ່ອງນີ້ເຮົາເຫັນນະ ໝ່ອງນີ້ນະ.
เปรียบดังเวทีที่สืบทอดสมบัติศิลป์ของ
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເພັນລາຍໄງ ອັນນີ້ຈະເພັນລາຍ.
น่าภาคภูมิ
ບັງຈໍນະອ້າຍນະ.
ສຽງດັງຄັກ
ເນາະ.
ประเภทและฐานันดรศักดิ์ของตัวละคร และศิลปะที่จำเป็นสำหรับ
โอ้ แบบการที่แบบจะแต่งหน้าอย่างเงี้ย ต้องแต่งแบบนี้ด้วยเนาะ ความแบบละเอียดแบบเนี้ย สุดยอด
วิธีการแบบโบราณ โดยศึกษาจากภาพจิตรกรรม
อ๋อ การจะแต่งหน้าก็ยังแบบละเอียดอ่อนเนี่ย โอ้
สื่ออารมณ์และมีความงามยิ่ง
นี่ อ่อนช้อยมากเลยอะ
ອ່ອນຊ້ອຍເນາະ.
อ๋อ
และเทคนิคสมัยใหม่
ໄດ້ບໍ່ເຮົາ?
เออ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ อันนี้เครื่องประดับแท้ปะ
ຊົງວ່າແມ່ນຕິບໍ່? ຖາມຜູ້
อัญมณี
หรอ
งานกะไหล่ทอง ซึ่งจัดทำขึ้นอย่าง
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ນະ ອັນນີ້ກໍເປັນການເດົາຄືກັນ.
เออ เราต้องตั้งใจฟัง
ทำพัตราภรณ์หรือเครื่องแต่งกาย
ລະອຽດອ່ອນເນາະ.
จากฝีมือท่านช่างทอที่ถ่ายทอดความรู้จากครูสู่ศิษย์
อ๋อ แบบการจีบ โอ้โห เย็บแบบนี้เลยเหรอ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมรา
บ่เคยรู้มา แล้วก็
และช่างปักที่ได้ฟื้นฟูงานแบบ
สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ชุดไทยแบบที่มันมีมงกุฎ เอาไหม
ເອົາບໍ່? ໃສ່ໄປ.
เออ ได้ แบบเอาเวอร์ๆ ไปเลย
ແບບຄ້າຍໆນີ້
เออ คล้ายๆ นี้อะ เออ ใช่
ก็ยิ่งขับเน้นความวิจิตรงดงาม เพิ่มสุนทรียรส
ນີ້ແບບນີ້ໃສ່ຫູແບບນີ້ກໍງາມ.
เออ ใช่ เราก็ใส่หูจังซี่อะ
และเอกลักษณ์สำคัญของการแสดงโขนมูลนิธิทุกครั้ง คือการ
โอ้ย อยากเห็นตรงนี้ อยากเห็นตรงนี้ อยากเห็นตรงที่แบบมีพญา
ເອົາ ມັນຢູ່ທາງໃນບໍ່ ຂອງເຂົາສະແດງ ມັນຊິມີຢູ່ທາງໃນບໍ່?
ເອົ້າ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ໜ້າຈະມີ
ບໍ່ ອັນນີ້ຄືການເດົາ ເພາະວ່າ ເຂົາສະແດງໃຫ້ແບບອັນຜູ້ໃຫຍ່ເຂົາເບິ່ງຫັ້ນນະ ຄິດວ່າຊິຢູ່ເນາະ.
ເອີ ເດົາ ເດົາ
ອັນນີ້ຄືເປັນການສາຍລ້າໆເດ້
ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี
โอ้โห ความอลังการ โอ้ my god ว้าว โอ้โห นี่ก็จะเป็นแบบเป็นเรือ อุ้ย
ก็เลยเกิดการสู้รบกันนะคะ นางผีเสื้อสมุทรก็เลยกลืนหนุมานลงท้องไป แล้วหลังจากนั้นหนุมานก็สามารถผ่าท้องออกมาได้นะคะ ในเรื่องก็คือจะมีไส้ออกมาด้วยนะคะ แล้วก็มี
มีไส้มาด้วย
อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ มีไส้ออกมาด้วย อ้าว เฮ้ย เรือ เรือขยับได้ ได้ ได้ ได้ค่ะ ฮะ อุ้ย ได้ ขอบคุณมาก เอ้ย ขอบคุณมาก เอ้ย เฮ้ย เรือมันเดินได้ เรือมันเดินได้ ตื่นเต้นอะ อ๋อ เขา เอ้า
ເຂົາເຮັດອີ່ຫຍັງແບບນີ້ເດ້
เฮ้ย มันต้องมีล้อสิ